เอาละครับ เมื่อกี้ไปสอบถามพี่ที่นี่มานะฮะ ก็ได้รับคำแนะนำว่า เราจะไปที่อ่าวน้อยหนาได้อีก นะข้างหน้าเนี่ยจะมีอ่าวน้อยหนาจะมีหมู่บ้านทะเล แต่ว่าถ้าเลยจากนี้ไปเนี่ยก็จะต้องอ่าวจะต้องอ้อมอ่าวพร้าวอ้อมไปอ้อมสุดเกาะเลยเพื่อจะไปที่อ่าวพร้าว แล้วหลังจากอ่าวพร้าวนี่คือ คือแทบไม่มีที่ให้จอดเรือเลยครับเพราะว่ามันจะเป็นเขาสมด ไม่มีชายหาดอย่างนี้แล้ว เราก็ไม่อยากเสี่ยง
อันตราย
อันตรายนะครับเพราะว่าเรือเราเนี่ยมันน้ำซึมเข้า ทุกๆครึ่งชั่วโมงเลย ต้องหาหาดขึ้นให้ได้แล้วเทน้ำทิ้งก็ อาจจะไม่ไหวเดี๋ยวเราจะไปถึงแค่อ่าวน้อยหนา นะก็เป็นประสบการณ์นะครับผม ก็ ไปพร้อมยัง
ไปพร้อม
อ่ะเอาน้อยนา เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงอ่าวน้อยหนาแล้วนะครับผม อันนี้คือเสม็ดคลิฟครับ อ่า มันมีป้ายอยู่ก็เลยรู้นะฮะ ครับนี่แหละครับอ่าวน้อยหนานะครับผม เออตกปลากันสนุกสนานใหญ่ นี่เราเดินทางมาประมาณกี่กิโลแล้วเนี่ย
หลายกิโลแล้วล่ะ
หลายกิโลแล้วแหละ บ่ายสองแล้วตอนนี้ ออกเดินทางตอนกี่โมงนะเก้าโมงสี่สิบห้าฮะ
เก้าโมงสี่สิบห้า
ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะครับผม ก็ พักเป็นช่วงๆฮะ เจออุปสรรคเรื่อยๆครับผม มาถึงตรงนี้นี่ก็โอ้โหดูแผ่นน้ำสิครับ น้ำเรียบนิ่งมากเลยนะครับผม ไม่มีคลื่นนะครับ มีลมเบาๆ สบายๆ เดี๋ยวเราจะลองไปจนสุดดูนะ ว่า
โอเค
ว่าจะเป็นยังไงต่อไป ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวเราพายกลับ โอเค
โอเค let's go.
เย้
ไอ้ว่ะ
ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่อ่าวน้อยหนาแล้วครับ นี่ฮะอ่าวน้อยหนานะฮะ ฝั่งนั้นที่เห็นก็คือเป็นฝั่งระยองครับ วันนี้ก็มาพักกินข้าวเที่ยงนะเวลาบ่ายสองยี่สิบที่หมู่บ้านทะเลรีสอร์ทครับ ก็ถ้าจะเลยจากนี้ไปนะฮะ ก็ต้องอ้อมแหลมไปเป็นอ่าวพร้าวครับผม ก็เขาบอกว่าฝั่งนั้นนี่คือเป็นฝั่งรับลมแล้ว มันค่อนข้างจะอันตรายหน่อยนึง แล้วก็ไกลมากเลยครับ ถ้าจะกลับถึงที่เดิม เราก็เลยตัดสินใจที่จะกลับไปที่พักแล้ว วันนี้ก็รู้สึกเหนื่อยล้ามากเลยครับ ทำไม่ได้อย่างที่คิดไว้รอบเกาะ ก็ปัญหาหลายอย่างนะทั้งเรือ สภาพความพร้อมแล้วก็ส่วนใหญ่เป็นเรื่องเรือแล้วก็ใจเราเนี่ย <laughs> โอเค ก็เต็มที่ฮะ แล้วก็เสม็ดสวยไหมครับ ถ้าว่างก็มาเที่ยวกันนะฮะ เมืองไทยไม่ไปก็ไม่รู้ครับ ยอดแล้ว